ไปเร็วไปเร็ว นู่นนู่นไปทางนู้นดิน้องมีตังนู่นนู่นน้องไปทางนู้นอันนี้ขึ้นไม่ได้ ไปทางนู้นเร็วเร็วเร็วออกมาหาแม่เร็ว ออกมาออกมาอืมไปนู่นนู่นนู่น ไปเร็วไปเร็ว อ๋ออันนี้ค่ะ เป็นลูกบอลเล่นได้ ลูกบอลใช่ใช่เดินลุยไปเลยเพนกวินไง อู้นี่ไงน้องตังเข้าอันนี้เร็วเข้าบ้านเล็กเร็วเข้าบ้านเล็กตรงนี้ เร็วเร็ว เข้าข้างในนี้หรือเปล่านี่น้องตังเข้าข้างในนี้นี่น้องตังนี่นี่ ตรงไปทางนี้ค่ะใช่แล้วใช่แล้วไปเร็วไปเร็วแม่ไปด้วยอันนี้ขึ้นไม่ได้ต้องตอนนี้เด็กโตลูก ต้องของเด็กโตเขา เดินเข้าไปสิเดินเข้าไป นี่เดินเข้าไปดิอ่ะ อ่ะน้องตังเดินเข้าไปอีก โอเค เออนั่นแหละ เก่งมาก โอเคลุยเลย ก้าวเข้าไปเลย เก่งเก่ง คลานคลานเข้าไป อาฉีเข้าไปเลย เก็บบอลทำไมอะคะ เอาไปไหนอะ